ทีมข่าวห้องข่าว NBT ได้เข้าไปติดตามชีวิตของเด็กเทคนิคคนหนึ่งค่ะ ที่ได้นำความรู้จากการเรียนในสาขาเทคโนโลยียาง มาขยายผลต่อยอดการทำธุรกิจสวนยางพาราที่บ้าน เขายอมรับนะคะว่าทำให้เขามีแนวคิดต่อยอดในการผลิตยางพาราแปรรูปในอนาคต ติดตามเรื่องนี้กับคุณปวริศวรรณพฤกษ์ค่ะ
นายประจักษ์ชูแดงอายุ 21 ปีคนนี้เป็นหนึ่งในนักศึกษาปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยียางวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี และเป็นนักศึกษาที่โตมากับสวนยางพารา ที่เป็นแหล่งรายได้หลักของครอบครัวชูแดง โดยนายประจักษ์ตั้งใจว่าความรู้ที่เรียนมาจะนำมาต่อยอดและพัฒนาผลผลิตจากสวนยางพาราของเขาให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้
ได้เรียนมาแล้วเนี่ยเราจะเข้าไปฝึกงานในโรงงานครับ แต่ว่าก็คือ ผมอยากจะช่วยพ่อแม่ด้วย แล้วก็ทำที่โรงงานด้วย ก็คือว่าต่างคนก็คือเราจะต้อง ก็คือเราเป็นชาวบ้านก็ต้องพึ่งพาโรงงานเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ต้องผลิตผลิตภัณฑ์ออกมาใช่ครับต่างคนก็ต่างช่วยเหลือกัน
การเลือกเรียนสาขาเทคโนโลยียางของประจักษ์ทำให้เตือนจิตชูแดงผู้เป็นแม่ภูมิใจเป็นอย่างมากและหวังว่าเมื่อลูกชายของเขาเรียนจบแล้วจะมีการรวมกลุ่มสหกรณ์กับเพื่อนๆนำความรู้ความคิดที่แตกต่างกันมาสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์สร้างรายได้
เรียนจบแล้วก็อยากให้มาทำตั้งกลุ่มสหกรณ์ เลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว แล้วก็นั่นแหละอยากให้เพื่อนๆมาเข้ากลุ่มตั้งกลุ่มด้วยกัน มาเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ
นอกจากนี้ตลอดชีวิตที่โตมากับยางพาราทำให้เขาซึมซับและเห็นถึงผลิตผลธรรมชาติของยางพาราไปจนถึงการเรียนรู้เรื่องการแปรรูปยางพาราไปด้วยทำให้เขาเห็นถึงอุปสรรคการพัฒนาและเพิ่มมูลค่านั่นก็คือต้นทุนการผลิตเช่นต้นทุนทางการเงินเนื่องจากเครื่องจักรแปรรูปมีราคาที่สูงมากและต้นทุนทางความคิดซึ่งชาวสวนยางส่วนใหญ่มักไม่คิดต่อยอดผลผลิตให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์มุ่งขายแต่ยางดิบทำให้ต้องประสบปัญหากับราคายางพาราที่ตกต่ำในช่วงนี้
เราเนี่ยเป็นชาวสวนปกติ เป็นชาวสวนยางนี่แหละครับ แต่ว่าก็คือเราอะไม่สามารถที่จะซื้อเครื่องจักร เพราะว่าต้นทุนมันสูงมากครับ ก็คือเราจะคิดว่ามีแนวทางในการที่ว่าจะรวมกลุ่มกันทำเป็นกลุ่มสหกรณ์กลุ่มชุมชนขึ้นมาครับ เพราะว่าเราอะมีแนวทางในการคิดที่ว่าเราจะรวมกลุ่มกันนะ ก็คือว่าคนนู้นได้ความรู้แบบก็คือได้มาหลายอย่างในกลุ่มชุมนุมเนี่ยครับ ก็คือจะต้องช่วยกันทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมา สักอย่างหนึ่งก็จะเช่นเป็นไม้ปาดยาง หรือว่าจะเป็นถุงมือยาง ก็คือมันจะต้นทุนไม่สูงมาก
ความรู้และความคิดสร้างสรรค์อาจเป็นทางออกของชาวสวนยางที่กำลังเดือดร้อนกับราคายางที่ตกต่ำอยู่ในขณะนี้การสนับสนุนจากหลายภาคส่วนจึงสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับการขับเคลื่อนชาวสวนยางไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและเป็นหนทางยกระดับชาวสวนยางไทยในอนาคต ปวริศ วรรณพฤกษ์ ห้องข่าว NBT